สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนะคะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2564 นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์ลักษณะของเขาก็คือเป็นดาวของผู้นำนะคะ เป็นดาวที่มีความโดดเด่นอยู่ในตัว แล้วก็จะให้ผลประโยชน์ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆนะคะ ดาวทุกดวงย่อมโคจรรอบดาวพระอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นการโคจรยกย้ายมาได้ตำแหน่งมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ถือว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องมาดูว่าการได้มหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในแต่ละลัคนาราศีจะมีดาวอื่นๆมาเล็งร่วมทำมุมอย่างไรและส่งผลอย่างไรบ้างนะคะ ในจังหวะที่ชัดเจนเลยคือ ดาวพระอาทิตย์เป็นมหาจักร ดาวพระเสาร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟเหมือนกันค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวพระอังคารมาร่วมด้วย แต่ดาวพระอังคารนั้นถือเป็นคู่ศัตรูกันกับดาวพระอาทิตย์ และอีกประการหนึ่งก็ยังมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระอาทิตย์ เรียกได้ว่าการโคจรมาเป็นมหาจักรของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ มีดาวอื่นๆมาร่วมเล็งมาร่วมทำมุม มาอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ เราก็เลยจะมาเช็คกันว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะเกิดผลอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีแรกนะคะ นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายมาเป็นมหาจักรในครั้งนี้จะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะค่ะ และในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณ คือโคจรมาทับลัคนากรกฎนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าการมาของดาวพระอาทิตย์แบบนี้ ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเลยค่ะ กระดุมพระหมายถึงการเงิน กระดุมพระหมายถึงรายรับ หมายถึงรายได้นะคะ เงินมาทับตัวแบบนี้ถือว่าเฮงมากๆเลยไม่พอเท่านั้น ดาวพระอาทิตย์ยังได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร โอ้โห ชาวลัคนาราศีกรกฎคะสมัยอยากจะบอกเลยว่าตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไป คุณจะมีเกณฑ์ข่าวได้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ บางคนชาวลัคนาราศีกรกฎทำอาชีพเป็นนายหน้า ซื้อขายรถนะคะ หรือว่าค้าขายที่ดินประมาณนี้นะ อาจจะเป็นนายหน้าเป็นโบรกเกอร์ หรือแม้แต่บางคนขายรถตัวเอง ขายที่ดินของตัวเองบางส่วนบางแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ มีเกณฑ์ที่จะทำกำไรได้ บางคนไม่ได้ขายแต่อยากจะซื้อ ก็มีเกณฑ์ซื้อได้ในราคาที่พึงพอใจประมาณนี้เป็นไปได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วย มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีโชคมีลาภจากบ้านจากรถของตัวเองเป็นไปได้นะคะ ตัวเลขที่ข้องเกี่ยวกับบ้าน ตัวเลขที่ข้องเกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณ มีโอกาสที่จะส่งผลดี ส่งโชคลาภให้กับคุณได้ค่ะ และการที่คุณได้โชคได้ลาภนี้นะคะ ต้องบอกชาวกรกฎนิดนึงว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภมาจากบุคคลที่เป็นเพศชาย เพราะดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นั่นเองค่ะ ราชาก็หมายถึงเพศชายนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเงินจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แต่สมัยต้องขออธิบายถึงคำว่ามหาจักรสักนิดนึงค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณมาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาง่ายๆนะคะ มหาจักรหมายถึงการต่อสู้การดิ้นรนการฝ่าฟัน แล้วจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะต้องรู้เลยว่าเงินที่ได้มานั้นมันจะต้องแลกด้วยความเหนื่อยความเครียด ต้องเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงิน แต่มันก็คุ้มค่านั่นเองค่ะ ใครที่อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ต้องพัฒนาตัวเองลุกขึ้นมาสู้ลุยและเดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ได้เลยค่ะ สำหรับการโคจรของดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในครั้งนี้นอกจากจะส่งผลดีแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องมีราวที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องระมัดระวังกันค่ะ นั่นก็คือจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์มาเจอกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารถือเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าชาวกรกฎอาจจะมีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ที่เกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ เกี่ยวกับบุตร เกี่ยวกับหลาน เกี่ยวกับบริวาร เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ที่บุคคลเหล่านี้อาจจะมาขอร้องให้คุณช่วย บุตรหลานอาจจะขอให้คุณซื้อนู่นซื้อนี่ให้ บริวารอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ประมาณนี้เป็นไปได้นะคะ ดาวการเงินมาเจอกันกับดาวปุตตะ มาเจอกันกับดาวเจ้าเรือนกัมมะ ซึ่งทั้งสองดาวนี้ไม่ถูกกันด้วยนะคะ ต้องบอกตรงๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นงานใดที่คุณจะต้องใช้เงินเยอะอันนี้จะต้องระมัดระวัง งานใดที่ต้องใช้การลงทุนต้องรอบคอบให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อีกประการหนึ่งที่ชาวกรกฎจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ ดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระเสาร์เองก็เป็นดาวธาตุไฟเช่นเดียวกัน และดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แม้ว่าตอนนี้จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แต่จะต้องอธิบายสักนิดนึงก่อนค่ะว่าดาวพระเสาร์อยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุ ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุเช่นเดียวกัน ราศีแม่ธาตุมีดาวที่เป็นธาตุไฟมาเล็งกันแบบนี้นะคะ ความลุกเป็นไฟ ไฟกับไฟบวกกัน มันยิ่งแต่โหมแรงขึ้น ความแรงของไฟมันจะแรงขึ้น เพราะฉะนั้นจะแบ่งได้ออกเป็น2กรณีหลักๆเลยค่ะ ที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะวิวาทกับคนรักคู่รัก เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรัก เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ถ้าไม่ใช่คนรักคู่รักก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วน คู่ partner คู่ค้าคู่สัญญา ทะเลาะกับลูกค้ามีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานเป็นไปได้ อันนี้จะต้องระมัดระวังนะคะประการที่2เลย ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่ถูกใจค่ะ แล้วพอเราได้เจอคนที่ถูกใจแล้ว จะรู้สึกว่าแป๊บแป๊บเดียวคบกันและเป็นแฟนกันแล้ว คือมันจะเป็นความรักที่แบบเร่าร้อนนะคะ รวดเร็วนะ คบกันเร็ว ตกลงกันเร็ว แต่อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของญาติพี่น้อง อาจจะไม่สนับสนุน อาจจะไม่เห็นด้วยกับการคบกันในครั้งนี้ เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือ2กรณีที่จะสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์แบบนี้ เพราะว่าเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ อีกประการหนึ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้อันนี้เสริมให้ นั่นก็คือระมัดระวังการผิดใจกับบุคคลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีพระคุณ คนที่อายุมากกว่าคุณประมาณนี้ค่ะ เพราะทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์ก็เปรียบเหมือนดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวของหัวหน้านั่นเองนะคะ ก็ต้องรอบคอบเรื่องคำพูดคำจา ระมัดระวังคำพูดระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ